สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีด้วย เดี๋ยว โอ้โหนี่แดงแป๊ดมาเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นี่ ทั้งสองคนนี่มาผิดงานหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมอะคะ
งานนี้มันงานแต่งงานนะไม่ใช่งานกินเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีอะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คนค่ะ
คนเหรอเนี่ย
คนค่ะ
คนจ้าแต่คนไม่ค่อยทั่ว แป้งไปทางกะทิไปทางได้กันแค่นี้ค่ะ
โอ้โหสงสัยน่าจะคนรวมกันมาเลยนะ
กดส้นตีนเนาะ หนูเป็นคนฉอล้อ
อ๋อได้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้ว่าอะไรเนี่ยด่าพี่หรือเปล่าเนี่ย
แต่ ไม่ได้ด่าค่ะหนูกล้าด่าพี่เหรอคะ
ก็ถึงว่าละสิ
แหมแขกบ้านแขกเมืองมาจะกล้าด่ากันได้ยังไง
จะมาพูดด่ากันได้ยังไง
คนอย่างหนูเคยด่าใครเหรอ
ใช่ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
หนูเลอค่ะ
เลอเลอ
เสียงเลยเหรอเนี่ย
เสียงเลอค่ะ
เมื่อกี้หนูกินน้ำเข้าไปน้ำมันตีขึ้นค่ะ
อ๋อเหมือนถูกด่ายังไงก็ไม่รู้
รับรางวัลอีกค่ะ
เกี่ยวอะไรเราหรอไม่เกี่ยวกับเรา
เราเล่นลิเกไม่รู้เรื่องไง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้เหมือนเขาไง
นี่หนู
ขา
โอ้โหแต่งตัวนี่อย่าบอกนะพอสนามหลวงปิดทุกหนูก็วายเลยเหรอ
ไม่ใช่
ดูถูกเกินไปค่ะ
หยามกู
แนะนำตัวบอกเขาเลยชื่ออะไร
นี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
หนูชื่อจิ๋มเขียวค่ะ
ชื่ออะไรนะ
จิ๋มเขียวค่ะ
นามสกุล
เดี๋ยวเดียวเสร็จ
แป๊บเดียวเองเหรอ
ค่ะอันนี้ชื่อหนูค่ะ
มากับตัวอะไรนะ
ตัวเฮียมั้ง แต่งถึงขนาดนี้จะเป็นตัวอะไร ต้องถามว่าคนอะไร
อ๋อคนอะไรพี่ใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนอบน้อมเหลือเกินพี่อยากจะทราบว่าน้องสาวมีชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ประยุทธ์ เอาพี่คะ
โอ้เฮ้ย
พี่ไม่ต้องหนีค่ะ เรียกสั้นๆอาจจะล่อแหลมฟังให้ยาวอีกนิดนึง
ชื่อยาวกว่านี้หน่อยดิ
ประยุทธ์ธิดา ก็พี่อะรีบไปก่อนนะพี่ตกใจเกินไปอ่ะโอ้ย
อ๋อ ตกกระใจดิ ไม่ได้ตกใจชื่อหรอกตกใจหน้ามึงกันแหละ
เอาชื่อกูไม่น่ากลัวเลยเหรอ
น่ากลัวกว่า
ใจหายใจคว่ำ
ไหนอีเวนมึงยังไม่คุ้นกับกูอีกเหรอ
ทีแรกเนี่ยอย่าเรียกชื่อสั้นๆนะพี่ใจหาย
ประยุทธ์ธิดาค่ะ
มันเสี่ยงคุกแล้วมีนามสกุลไหมล่ะ
มีค่ะ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
จัน
อ๋อจันทโครบ
ให้พ่อมาเปิดพ่ออบเหรอ
จันอะไรล่ะน้อง
จันทคา
อ๋อจันทคาต
ค่ะ
โอ้ยแค่ชื่อกับนามสกุลนี่ก็
ขอบคุณมากค่ะพี่คะ
ขอบคุณไปข้างแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้มากันสองคนกันหนูมีเพื่อนอีกคนค่ะ
ยังเหลืออีกคนหนึ่งค่ะ
นี่ยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย
ใช่ค่ะหนู
เห็นหนูอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนหนูอีกคนนึงอะ
ทำไมอ่ะ
หน้าตาก็
เป็นไงจ๊ะ
เหมือนหนูอะค่ะ
นี่เขาว่าแม่เขาถามมา
ว่า
เขาสงสัยกันเหลือเกินว่าอรชรเป็นคนจังหวัดอะไรอรชรเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะอ๋อไม่ต้องบอกแล้วจ้ะพี่รู้แล้วว่าอรชรเป็นคนจังหวัดอะไร
จัง หวัดอะไรอะ
เป็นคนจังหวัดพิจิตรใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงว่าชอมเป็นคนพิจิตร
ก็หน้ามึงเหมือนไอ้แค่ขนาดเนี้ย
พี่คะเคลียร์เลยค่ะจระเข้มันไม่มีลิ้นแต่อรชรน่ะมีลิ้น
มันหนักกว่าจระเข้อีกเหรอไหนอยากเห็นเพื่อนน้องแล้ว
เพื่อน